ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู โอ้โห ดราม่าร้อนแบบว้าว พุ่งพล่านเลย รับสงกรานต์มาเปิดงานมาวันแรกนะคะ ก็เอาแล้วเริ่มเลยกันสมัยนะคะที่อัพ story แบบนี้ค่ะบอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ไม่ไหวกับคนประเภทนี้แล้ว ดาราคนฟอร์ล้านอดีตมีเมียชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่นเขาเคยมาขอฟันแฟนเก่าผมที่เพิ่งเลิกได้1อาทิตย์ ยังไม่บอกว่าใครรอเจ้าตัวมาขอโทษจะจบ แล้วก็ได้อัพ story แบบนี้นะคะ เป็นแชทที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย เช่นอันนี้ example นะ คนนี้แฟนมึงปะเออเลิกละทำไมวะ หลายยัง เอ้ยคบกันปะนานยัง ไม่พออัพอีก ถ้ากูคุยมึงโกรธปะ สรุปคือมึงชอบ เพื่อนเพื่อน <laughs> แต่กูดูไปดูมาก็เด็ดอยู่นะ ไม่พอก็ยังมีแชทยาวอีกนะคะที่ต่อจากเมื่อกี้กันสมัยได้อัพ story อีกรอบนะคะ บอกว่าจริง ๆ อยากเปิดมากกว่านี้ แต่ผมไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 ที่ขาดบางช่วงบางตอนเพราะว่ามันถามเรื่องส่วนตัวผู้หญิง ผมไม่อยากเปิดเผย ส่วนเรื่องผู้หญิงผมรบกวนอย่าขุดเลยครับ ผมคุยฝั่งผู้หญิงแล้วเขาเป็นคนมาบอกผมเองด้วยซ้ำว่ามัน DM ไปหาเอาเป็นว่าจบแล้วครับเรื่องที่ออกมาพูดอยากให้สังคมรับรู้ว่าไอ้คนนี้มันแย่ขนาดไหนดาราก็คนครับอุ้ยคอมเมนต์ชาวเน็ตเยอะมาก โพสต์นี้จะไม่มีการทายนะคะว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่เราแค่ลอง in case study นี้ว่า สมมุติว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเราเหมือนแบบว่าเออเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปแบบเรากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันเหมาะสมมันสมควรหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนเราเป็นคนที่สามารถคุยด้วยพูดด้วยแบบนี้ได้ไหมน่าจะมองมุมนี้ลองดูทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้บ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ